ว้าตัวใหญ่มันจะเขมือบฉันดีก่อนแล้วโอ้โหโอ้โหเนี่ยตั้ง หนึ่ง เอ็ม แน่ เดี๋ยวขอเก็บก่อนอ่าสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เนี่ยเราเล่นใน map เอ่ออะไรสักอย่างนะครับเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับซึ่งเราต้องเก็บไปเรื่อยๆแล้วตัวก็ขยายใหญ่นะครับคล้ายๆตัวเอ่อเกมที่มันเป็นกลมๆครับ Ball Simulator นั่นแหละเออทุกคนแต่ตอนนี้เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ซึ่งเราต้องเก็บให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อไปกินตัวที่ตัวเล็กกว่าเรานั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากด tab ดูโอ้โหอยู่อันดับท้ายๆเลย ไม่นะเอาแล้วคนอื่นไปไหนกันหมดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ ยฉันอยู่นี่จะต่อตอปิโดฉันหาแกไม่เจอเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยฉันเหมือนเห็นเห็นเจ้าหมีห้าหมื่นเจ็ดที่เจ้าหมีป้าตัวเหลืองๆเนี่ย
อ่ะ อ่ะยิ้มยิ้มเนี่ยยิ้มยิ้มเนี่ย
ใช่ปะ
อ่ะเปล่าที่เจ้าต่อตอปิโดเองเหรอ
เนี่ย ว้าโอ้ยอยากเข้าใกล้เอออ้าว
อ้าวเพื่อนรักไปไหนอ่ะ
แกกินฉันทำไมเนี่ยเริ่มใหม่เลยอะ
ฉันมองไม่เห็นตัวแกมันกระจ้อยลอยฉันแค่เดินนิดเดียวอาจจะเหยียบแกตายได้
อะไร
จ้าเอ
อ่ะ
๋ เจ้าหมี
ยาย
เรียบร้อย
อะไร อย่ายุ่ง
เรียกเฉยๆ เรียกเฉยๆไม่มีอะไร
เอาใช่ไหมฮะ
ไม่เอา
เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ เอาใช่ไหมเอาไหมฮะกินไหมล่ะฮะเอาปะล่ะ
ไม่เอา
โอ้ยเจ้าหมีตัวใหญ่แล้วว่าสองแสนแล้วเหรอ
ได้สองแสนแล้วฉันบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ เจ้าหมีที่หนึ่งนะครับตอนนี้ในเซิร์ฟ
ใหญ่ครับฟ้าบอกเลย
นี่พวกเราแกดดี้คูบาริลุมเจ้าหมีกันดีกว่ามา
เอาให้ลุมเลย
มา
จะให้ฉัน
มาเลย
เฮ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไปลุมไม่ถามสภาพฉันเลยมีแต้มเท่าไหร่
เจอแล้วเจอ นี่เจอแล้วเจอแล้วคูบาริมา
อะไรเหรอ
ขอกินหน่อย
ไม่ให้กินเว้ยไปแล้ว
แต่ว่า speed ฉันอุ้ยพอๆกันเลยไหนปุ๊บปุ๊บเก็บก่อนเก็บอ๋อยิ่งตัวใหญ่ speed ช้าเหรอขอลองดูเฮ้ย
แล้วแกจะมาตามฉันทำไมเนี่ย
ไหนของเอ้ยเจอเจอตัวนี้ก็ได้เอ้ยแล้วทำไมมันกินไม่ได้อ่ะ bug เหรอเกม bug เอ้ากินได้เฉยอ๋อมันต้องเข้าใกล้แบบเข้าไปในวงเลยทุกคน get ละวืบนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาเจ้าถิ่นมาทุกคนนี่เจ้าหมี
อ่ะใหญ่เท่านี้แหละฉันอ่ะก็คือวานบอกไว้ก่อนเลย
ว่าอะไรล่ะกุ้ง
หัวฮะ
ว้า
หัว
ย
ใช่ไหมฮะ
ขอโทษเนี่ย
ฮะ
อะไรเนี่ย
เจ้าหมีฉันเอง
ฉันรู้แล้วต้องเพิ่ม speed นี่ Robux เพิ่ม speed ร้อยเก้าเก้าไม่ได้เพิ่มไซส์ด้วยนะครับเพิ่ม speed อย่างเดียวอ๋อนี่ไง speed แล้วโอ้ speed แบบไวเลยอุ้ยเจอใครอะเรียบร้อย ได้กินแล้วห้าหมื่นแล้วโอ้โหโอ้แต่ด่านนี้แบบเก็บแบบสะใจมากทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะเก็บไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมๆนี้เราได้เงินแล้วเงินนี่เอาไปซื้อ skin แน่เลยอ๋อมี skin ด้วยหน้ายิ้ม สี่สิบ เค สี่หมื่นอุ้ยมีรูปหมาด้วย Night Dog โอ้เจ้ารูปหมา หนึ่งจุดแปด นะครับงั้นเอ่อแอปเปิลนะแอปเปิลเท่าไหร่แสนเก้าแอปเปิลก็ได้โอเคเรียบร้อยนะครับเราซื้อแล้วนี่เป็นรูปแอปเปิลแล้ว วู้ฮู้ใครอะดีเลย
ฉันเอง
กินไปเรียบร้อยแล้วถามปุ๊บกินปั๊บนะครับ ว่าไปกันต่อโว้ เจ้าหมีเจ็ดแสนแล้วเห รอ
Oh my god.
ฉันเป็นยักษ์ยักษ์ใหญ่อะมาเดินเบียดฉันได้เปล่าวะฉันไม่อยากตายอะ
อะ ตายแล้ว
เอาก็บอกว่าอย่ามาเดินเบียด
อะไรเนี่ยเริ่มใหม่เลยเหรอนี่เจ้าหมี
อะไรฮะ
เจ้าหมีแปดแสนนี่
ฮะ
อยากเริ่มใหม่กันมะ
อะไร แล้วใหม่หรอจะดีหรอ
อยากเริ่มใหม่ปะ
ฮะทำไมอ่ะ
เย้ชั้นที่หนึ่งแล้วเป็นไง คิว อ
อุ้ยขี้โกงเจ้าต่อตอปิโดแกขี้โกงกันมากๆเลยนะ
เอ้ามันมีให้เติมเนี่ยชั้นที่หนึ่งแล้วเนี่ยเห็นปะเป็นไง
อุ้ยเดี๋ยวฉันตัวใหญ่แล้วฉันจะไปแก้แค้นแกคอยดูละกัน
มาเถอะนี่ฉันคือราชาในแมปนี้เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีของขวัญด้วยเหรออ๋อมารับตรงนี้ได้เราจะเพิ่มขนาดไซส์ทุกคนเนี่ยอืมอันนี้รับไปแล้วแล้วเนี้ยซื้ออะไรได้บ้างมีคูณมี
นี่ไง
skin แล้วก็มีคูณสองแต่เราไม่เติมนะครับปึ๊บเราเก็บไปเรื่อยๆดีกว่าแบบชิวๆมา มาเจอกันหน่อยฮ่าฮ่าไม่มีใครที่หนึ่งแสงฉันได้หรอกเจ้าหมีก็ไปแล้วอยู่ที่โหล โอ้ เอ้ยใครอะ
คิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
เดี๋ยวนะครูบอดี้สี่แสนแล้วเหรอทำไมไวจัง
อาจารย์เอ๋มานี่
ไม
มามา
่
มามา
หลบแล้วเจ้าต่อเจ้าปิโยเราสู้มันไม่ไหวหรอก
มามา
อ๋อนั่นน่ะด
มานี่มา
ี
มานี่มา
เห็นแล้วจ้
เร็วเร็ว
กินคุณยายไปสิ
า
มา
คุณบอดี้
รวมกันมันกว่านะ
อะไรเนี่ย โอ้โหฉันอุตส่าห์กำจัดเจ้าหมีได้แกนี่มัน
หลบแล้ว
มานี่
อะไรเนี่ย
มานี่มับเขาให้ข้างหน้าที่ใครเนี่ยแกนี่หรือเปล่า
อ่ะ
ยายเองอย่าเข้าเมืองยายเลยแกเจ็ดแสนแล้
อ๋อ มานี่แล้ว มา
ว
เรามารวมกันมันกว่า
ไม่ไม่
แกนี่มับเขาให้
โอ้โหเดี๋ยวนะ หนึ่ง เอ็ม แล้วเหรอใครจะไปทันเนี่ย เราต้องเร่ง speed ก่อนเร่ง speed อืดเก็บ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  ว้ายโดนไล่อย่าอย่าเข้ามาเจ้าสี่หมื่นโอ้โหเจ้าสี่หมื่นใจเย็นๆนะฉันยังเป็นตัวจิ๋วอยู่เลยรอก่อนรอก่อนรอก่อนดุย
ยายมาแล้วยายมาช่วยแกแล้วเจ้าต่อตอปีโย
คุณยายขมือบมาแล้ว
ไหนตัวไหนยายเลยเดี๋ยวยายจะแก้แค้นให้นะหวับ
เรียบร้อย ได้ไง
เย้ ปลอดภัยแล้วนะเจ้าต่อเจ้าปีโย
เข้ามาผิดเซิร์ฟแล้วเพราะเราคือแก๊งต่อตอร์ปิโด และสักพักทรยศกัน
แอนนี่มานี่มา
ได้ไง ได้ไง
อะไรเล่าฉันไม่เอากับแกหรอกแกเป็นล้านแล้ว
มานี่แล้ว แอนนี่
เฮ้ยใครใครใครนี่
อ่ะฉันเพิ่งแสนหกแกแกอย่ามายุ่งกับฉันนะ
แอนนี่
อุ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดแกกินฉันนะฉันจะไม่เลี้ยงข้าวแกด้วยฉันจะไม่ทำอาหารให้แกกินด้วย
นี่กินเจ้าตัวเล็กดีกว่าฟึบ
ไม่เป็นไรฉันไม่ได้เป็นง่อยฉันทำกินเองได้
แกไม่ต้องทำอาหารให้มันกินหรอกแกกินขี้ไอ้พวกเนี้ย
ไอ้อร่อยเลยอะไรอ่ะ
มันมีคูณสองด้วยพวกเราเติมได้นะหกร้อยเก้าสิบแพงอยู่นะ แต่เติมไปแล้วเรียบร้อย คูณสอง
ไอ้พวกหน้าอุจจาระ
คูณสองไซส์ ฟึบ ไหนดูดิว่าจะไวเอ้ยหรือว่ามันมันเติมทีเดียวได้แค่นี้หรอ ไม่แน่ใจนะทุกคนมันน่าจะเติมทีเดียวหรออ๋อกดได้เรื่อยๆจะ double size เรื่อยๆ เอาเมื่อกี้เติมไปนิดอ๋อพลาดแล้วเรานึกว่ามันจะคูณแบบเรื่อยๆอ๋อ เข้าใจแล้วถ้าเกิดเราซื้อไซส์ หนึ่ง เอ็ม มันก็จะเพิ่มเป็น สอง เอ็ม ใช่ปะอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้คือเจ้าคูบอดี้ หนึ่งจุดสาม ห้าร้อยเก้าสิบ โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับอุ้ยเจ้าเจ้าดีมาเหรอนี่เป็นไง ขยายแล้วดีนะสิดีเรียบร้อยเขมือบเป็น หนึ่งจุดสี่ อุ้ย
หลบกันแทบไม่ทันเลยล่ะสิท่า
มาแล้วเจ้าถิ่นกลับมาแล้ว
ไอ้ฉันไม่เกี่ยวนะจอกอจอปีโดฉันเพิ่งแสนเองแต่ไปเขมือบนู่นนะเจ้าล้านล้านสี่ห้านะ
อะไรนะจะเขมือบเหรอ
ว้า
อะไรอะไร
ย
อะไรนี่เก็บไพ่ตายไว้ใช้เพื่องานนี้โดยเฉพาะเมื่อกี้แกทำอะไรฉัน
เหรอ
เอ้ยจะจะจอตอร์ปิโดมารวมร่างกับฉัน
ดีไงกลับมาแล้ว
ไม่ทำอะไรพูดเล่นพูดเล่นแหมหยอกเล่นหยอกเล่น
คูณสองไซส์มาแล้วสองจุดแปดสามเอ็ม
หยอก โอ้โหหยอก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 
ไม่เขมือบมันเลย
หยอกเล่นหยอกเล่น
เมื่อกี้อะไรนะจะเขมือบฉันเหรอ
หยอกไง เปล่าจะเข้าไปคุยด้วยหยอกจุกจุกดิจุกจุกจุกดิจุก
โดนแน่นี่คือศึกระหว่าง สอง เอ็ม กับ หนึ่ง เอ็ม นะครับโอ้โห
หยอกเล่นเป็นการหยอกเล่นไงตามภาษาคนรู้จักกัน
รู้จักอะไรเมื่อกี้แกจะเขมือบฉันอยู่เลยเจ้าครู
นี่เขมือบแกเลยทักทาย
น้อยแน่ครูบอดี้น้อยสอนคณิตแล้วยังตีเด็กอีกเหรอโดนแน่
อ่ะอย่าทำอย่าทำหนู
ไม่ทันหรอกเพราะว่าฉัน speed มากๆ
เต็ม speed ใช่ไหม
ใช่ speed speed ได้อีกแล้วเนี่ย speed ได้อีกวะอุ้ย speed ได้อีกดีแหละ เรียบร้อยคุณยายเราเพื่อนกัน
เพื่อนกันอย่าเพิ่งแอะ
แอะอะไรกันละโดนแค่นิดเดียวตายแล้วในที่สุดเราก็ทวงบัลลังก์คืนมาได้นะครับเอออุ้ยเจ้าแปดหมื่นแปดหมื่นปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับเรียบร้อยแต่ว่าเจ้าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมกินสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวนะเราจะเปลี่ยน skin นี่นาโว้อยากได้น้องหมา หนึ่งจุดแปด แต่ว่าตังค์ไม่ถึงขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาโชว์ skin น้องหมาให้เพื่อนๆดูกันเฮ้ยแต่แป๊บเดียวเงินขึ้นแล้วเนี่ย หนึ่งจุด เอ็ม แล้วว้าวเจออีกละกินปุ๊บเรียบร้อย เฮ้ยจะ หนึ่งจุดแปด แล้วโอเค หนึ่งจุดแปด พอดีซื้อให้เพื่อนๆดูดีกว่าอ่าเปลี่ยนยังเปลี่ยนเป็นน้องหมาแล้ววิวดู skin น่ารักไหมโอ้โหชั้นที่หนึ่งนะครับ สี่จุดเก้าห้า เอ็ม เป็นไง ไม่มีใครครองบัลลังก์ได้นะครับดูโอ้โหเนี่ยเอาให้ได้ ห้า เอ็ม เลยเก็บแป๊บเดียว นี่เจ้าตัวเล็กมานี่สิ อ่า ห้า เอ็ม แล้ววู้ฮู้นี่ครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ต่อตอร์ปิโดด้วยนะกับ ห้า เอ็ม ที่ยิ่งใหญ่ในเซิร์ฟนี้ ไม่มีใครสามารถทำลายแบบสถิติได้เป็นไงโอ้โหแม้แต่ครูบอดี้กับแกรนดี้ก็ทำไม่ได้เจ้าหมีอย่าหวังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ทำไมอย่าอย่า
เรียบร้อยเป็นไงล่ะอ้าวเจ้าหมีฆ่าทุกคน ฮะเดี๋ยว
โลกเท่าเทียมกันหมด
เจ้าหมีแกใช้ คิว อาร์ หรอ
ฉันรอจังหวะเนี้ยแหละ
โอ้โหแกเติมเงินเพื่อมา คิว อาร์ ฉันเนี่ยนะ
มันง่ายดีเข้าใจเปล่า
โอ้โหดูสกอร์เริ่มใหม่เลยไม่โอ้โหอุตส่าห์เติม Robux ไป นี่แกรู้ปะเนี่ยฉันเติม Robux ไปอะ
จบจบก็เรื่องของแกดีสมน้ำหน้า อยากเติมดีนะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเติม Robux ไปไร้ไร้ประโยชน์ถ้าเจอ คิว อาร์ นะครับ